โอเค วันนี้พ่อใหญ่บ้านสิมาเฮ็ด ผัดกระเพาหมูสับ ใส่หน่อไม้ โอเค ภายหลังน้ำมันร้อนได้ทีแล้วก็กระเทียมลงไป เชียบชับชิบชับ สไตล์พ่อใหญ่บ้านได้เด้อ คั่วกระเทียมให้มัน แดงหน่อยนึง โอ้กระเทียมเริ่มหอมละ อีกจักหน่อยก็อ่าสิได้เอาซีนลง เอาลงน้ำก็ได้ อ่า หอมกระเทียม โอเค อ้าวหลังจากกระเทียมหอมได้ทีแล้ววันนี้ เอาหมูสับลงไป อ่าคั่วไปเรื่อยๆจนหมูเริ่มสุก อ่าภายหลังหมูที่ว่าเริ่มสุกแล้วก็เอาเติมมะเขือลงไป มะเขือนี่ตามสูตรพ่อใหญ่บ้านเด้อมักเผ็ดหลายใส่หลายเผ็ดหน่อยใส่หน่อยอันนี้พอดีพอปานกลางมักเผ็ดพอปานกลาง จากนั้นก็เติมหน่อไม้ลงไป หน่อไม้สับสับเป็นชิ้นน้อยๆตามสูตรพ่อใหญ่บ้าน สับชิ้นใหญ่ๆมันกินยาก อ่าใส่เครื่องปรุงรสลงไป ตามสูตรพ่อใหญ่เด้อมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย ตามด้วยคนอร์ โอ้กำลังหอมเข้าท่า คือสิแซ่บ ผัดไปอีกจักหน่อยให้มันเครื่องปรุงเข้ารสเข้าเนื้อเข้าหนัง กินเริ่มหอมเข้ามาแล้ว
เอาเลย
อ่าตอนนี้มันเริ่มสุกได้ทีละ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไป อ้าวพอใบกะเพราเริ่มอ่อนโตลงแล้วก็ปิดไฟได้เลยอ่าหอมใบกะเพราน่าอร่อยจริงๆอ้าวผัดกะเพราเสร็จเรียบร้อย มีพร้อมเสิร์ฟ มาเด้อพี่น้อง มาปั้นเส้าน้ำกันอ่าว้าวเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยคันเป็นจังไหนก็ติชมมาได้เด้อ